สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันกับช่อง Learning Everything Kids นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษเรื่องหมวดรถนั่นเองค่ะ ไปกันเลยค่ะ Car รถยนต์ Car รถยนต์ Car รถยนต์ Bicycle รถจักรยาน Bicycle รถจักรยาน Bicycle รถจักรยาน Motorcycle จักรยานยนต์ Motorcycle จักรยานยนต์ Motorcycle จักรยานยนต์ จักรยานยนต์ต้องเติมน้ำมันนะคะเด็กๆ Airplane เครื่องบิน Airplane เครื่องบิน Airplane เครื่องบิน Ambulance รถโรงพยาบาล Ambulance รถโรงพยาบาล Ambulance รถโรงพยาบาล เมื่อเด็กๆเห็นรถโรงพยาบาลต้องรีบหลบเลยนะคะ เพราะว่าในรถโรงพยาบาลมีคนป่วยอยู่ค่ะที่ต้องรีบไปโรงพยาบาลไปหาคุณหมอค่ะ Boat เรือพาย Boat เรือพาย Boat เรือพาย Bus รถบัส Bus รถบัส Bus รถบัส Helicopter เฮลิคอปเตอร์ Helicopter เฮลิคอปเตอร์ Helicopter เฮลิคอปเตอร์ Train รถไฟ Train รถไฟ Train รถไฟ Truck รถบรรทุก Truck รถบรรทุก Truck รถบรรทุก Van รถตู้ Van รถตู้ Van รถตู้ Taxi รถแท็กซี่ Taxi รถแท็กซี่ Taxi รถแท็กซี่ เรามาทำแบบทดสอบกันนะคะ รูปแรกรูปอะไรเอ่ย เฉลยค่ะ Car รถยนต์ รูปที่สองล่ะคะ Taxi รถแท็กซี่ รูปที่สามล่ะคะ Airplane เครื่องบิน เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกฝนกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Learning Everything Kids มากค่ะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ